สวัสดีครับ ผมแอดมินก๊อฟจากเว็บน้อง it.com คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาโปรแกรมจัดเตรียมข้อมูลใบแนบ RD Prep เป็นโปรแกรมใหม่ของกรมสรรพากรที่เอาไว้ให้ทางเจ้าหน้าที่บัญชีหรือนิติบุคคลที่ต้องชำระภาษีในแต่ละเดือนใช้ยื่นภาษี ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่าไม่ให้โปรแกรมเด้งถามรหัสผ่าน Admin ตอนที่เปิดใช้งานโปรแกรม โดยปัญหานี้เกิดกับผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีสิทธิ์ Admin หรือ User ที่ใช้งานแล้วไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมเองได้ เหมือนในตัวอย่างนี้ผมจะเปิดโปรแกรมด้วย User ที่ไม่ได้เป็น Admin ก็จะมีหน้าต่างถามรหัสของ Admin แบบนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งหากจะใช้งานโปรแกรมต้องกรอกรหัสผ่าน Admin ถึงจะเปิดใช้งานโปรแกรมได้ และเดี๋ยวดูตัวอย่างในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสิทธิ์เป็น Admin ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีสิทธิ์เป็น Admin เดี๋ยวจะเปิดโปรแกรมให้ดูเป็นตัวอย่างครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เพียงแค่คลิกปุ่ม Yes ก็จะสามารถเข้าใช้งานโปรแกรมได้ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะทำตัวอย่างการตั้งค่าไม่ให้โปรแกรมถาม Admin สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ User ไม่ได้เป็น Admin หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ และสำหรับขั้นตอนการตั้งค่านี้ผมได้มาจากสมาชิกกลุ่มไทย Admin ที่โพสต์แนะนำการตั้งค่าเอาไว้ อันนี้ครับ จึงได้เอามาทำเป็นคลิป คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่กำลังหาวิธีแก้ไขอยู่เหมือนกันก่อนอื่นหากในเครื่องติดตั้งโปรแกรมไว้อยู่ ก็ให้ทำการถอนการติดตั้งโปรแกรมออกก่อน โดยเปิดไปที่ Control Panel เปลี่ยน View ตรงนี้ให้เป็น Catalog แล้วก็คลิกเลือกที่ Uninstall a Program แล้วให้คลิกขวาที่ไอคอนของโปรแกรม RD Prep แล้วก็เลือกที่ Uninstall ตัวนี้เป็นเครื่องที่ User ไม่ใช่ Admin นะครับ ก็จะมีหน้าต่างถาม Password Admin แบบนี้ ก็ให้เรากรอกรหัสผ่านของ Admin ไป แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes คลิกที่ปุ่ม Next ตัวนี้ผมเปิดโปรแกรมไว้อยู่ เดี๋ยวจะปิดสักครู่นะครับ คลิกโอเค โปรแกรมจะเริ่มถอนการติดตั้ง เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Finish ครับ แล้วให้เข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในหน้าเว็บของสรรพากร หรือหากใครมีไฟล์โปรแกรมเวอร์ชันล่าสุดอยู่ก็ให้เปิดไฟล์ที่มีอยู่ได้เลยครับ ในคลิปนี้ผมจะเข้ามาที่เว็บของกรมสรรพากร แล้วก็คลิกดาวน์โหลดโปรแกรมใหม่ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้คลิกเปิดไฟล์ของโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมาครับ ในหน้าต่างนี้ให้คลิกไปที่ปุ่ม I agree เพื่อยอมรับเงื่อนไขของโปรแกรม ในเมนูนี้ให้เราเลือกที่ All User นะครับ เพื่อกำหนดให้ทุก User ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถใช้งานโปรแกรมได้ด้วย เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Next ป้อนรหัสของ Admin แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes แล้วก็คลิกที่ปุ่ม I agree อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนนี้ให้เลือกไดรฟ์ที่ต้องการติดตั้งโปรแกรม โดยผมแนะนำให้เลือกไปที่ไดรฟ์ D ให้เราแก้ไขตรงตัว C ที่อยู่ด้านหน้าสุดเป็นตัว D เพื่อติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ D หรือหากใครไม่มีไดรฟ์ D แต่ว่ามีไดรฟ์ E ไดรฟ์ F ก็ให้แก้ตรงนี้เป็นไดรฟ์ที่ต้องการ ก็ให้แก้ตรง C ด้านหน้าเป็นไดรฟ์ที่ต้องการ หรือหากเครื่องคอมพิวเตอร์มีแค่ไดรฟ์ C จริงๆ ก็ให้ติดตั้งไดรฟ์ C ตามค่าเริ่มต้น ในตัวอย่างนี้ผมจะติดตั้งที่ไดรฟ์ D ผมก็แก้ไขเป็น D เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Install ในช่องของ Run RD Prep ให้เอาเครื่องหมายถูกออกจากช่องนี้ แล้วคลิกที่ปุ่ม Finish เสร็จแล้วให้มาคลิกขวาที่ไอคอนของโปรแกรมที่อยู่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็เลือกที่ Property ในช่องของ Target ตรงนี้ให้ลบข้อมูลออกทั้งหมด แล้วให้ป้อนคำสั่งนี้เข้าไป โดยคำสั่งนี้ให้เราทำการแก้ไขเป็นไดรฟ์ที่ติดตั้งโปรแกรมไว้ ในตัวอย่างนี้เป็นไดรฟ์ D ผมก็คงไดรฟ์ D ไว้ แต่หากติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C ก็ให้แก้เป็น C หรือ E ตามไดรฟ์ที่ติดตั้งโปรแกรมไว้ ในตัวอย่างนี้ผมจะเป็น D แล้วก็คัดลอกคำสั่งทั้งหมด ไปวางไว้ในช่อง Target ของ shortcut โปรแกรม เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Continue กรอกรหัสผ่าน Admin แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes สังเกตที่ไอคอนของโปรแกรมสัญลักษณ์รูปโล่จะหายไปแล้วครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกเปิดใช้งานโปรแกรม โปรแกรมก็จะเปิดใช้งานโดยที่ไม่มีหน้าต่างถามรหัสผ่าน Admin และแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับเครื่องที่ติดปัญหาการใช้งานโดยที่บางเครื่องอาจจะคลิกที่ปุ่มถัดไปไม่ได้ วิธีการแก้ไขเบื้องต้น ให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้งโปรแกรมเอาไว้ ในตัวอย่างนี้ผมติดตั้งไว้ที่ Drive D แล้วก็โฟลเดอร์ Program Files ซึ่งเราสามารถดูได้จากไอคอนของโปรแกรมโดยคลิกขวาที่ไอคอนโปรแกรม แล้วก็เลือกที่ Property ตรงในช่อง Start In จะระบุที่อยู่ของโฟลเดอร์ที่ติดตั้งไว้ ในตัวอย่างนี้ก็คือ Drive D แล้วก็โฟลเดอร์ Program Files แล้วก็โฟลเดอร์ rd prep ตัวนี้ผมเปิดมาที่ Drive D แล้วก็โฟลเดอร์ Program Files เราจะเจอโฟลเดอร์ rd prep ให้เราคลิกขวาที่โฟลเดอร์ แล้วก็เลือกที่ Property เลือกมาที่แท็บ Security แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Edit กรอก Password ของ Admin คลิกปุ่ม Yes ในส่วนนี้ให้คลิกที่ปุ่ม Add แล้วก็กรอก everyone หรือว่าพิมพ์คำว่า ev ลงไปในช่อง เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Check Name จะขึ้นขีดเส้นใต้แบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วก็ให้เราคลิกที่ปุ่มโอเค ที่หน้าต่างนี้ให้เราคลิกเลือกไปที่ everyone แล้วก็ทำเครื่องหมายถูก allow ที่หัวข้อ full control เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคครับ รอให้โปรแกรมแก้ไขสิทธิ์ในไฟล์โปรแกรมจนเสร็จ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ หากว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ